ขาดเลย ดูน้ำ ดูน้ำดูเอ็น โอ้ อันนี้คือระเบิดจริงๆเลยเนี่ย ความใหญ่ ระเบิดจนได้นะความใหญ่เนี่ย โอ้โหทีเดียว ผมกดปิดตะปูนป๊อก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 ระเบิดเลย ยอมมันขาดตรงช็อคครับเนี่ย ช็อคมันดึงออกนะครับขาดตรง ช็อคนะดึงออกไปเลย นู่น โดดนู่นเลย โดดสะบัดเหยื่อนู่นเลยทะลุกระชังไปเลย แต่เช้า เดี๋ยวต้องตุ้มเองนะมีตัว เอาสัก10 ไม้เอาบักกีดเอาไป มาเร็วมาเร็ว ดูดเลย โอ้แรงว่ะ แรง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 ใช่ไหม มานี่มานี่มานี่ โอ้ปลามั่งแล้ว เอา เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด อะไรวะนี่ สายสามเลยเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย จะแรงไปไหน X-Bait ครับแม่เขางอนเลย ตามมาดูดนะครับแต่ว่าเบ็ดคมมาก เกี่ยวเข้า กระโหลกเลยโอ้ไซส์ประมาณสัก 2-3 โลเองนะแต่แรงมากเลย มันเป็นปลาที่หางใหญ่มากนะครับดู โบกทีนี่แบบบึกบึกบึกเลย โอเคแต้มแรกยามเช้าครับมาแล้ว ไม่เอา อะไรกันเนาะกันเนาะ ดูนะ จิบนะ หลุดเลย หลุดเลย เข้าเชือกแล้ว ออกแล้ว โอ้เหมือนจะหลุดแล้วเนี่ย ติดเชือกมัน เหมือนจะหลุดเลย ยังไม่ได้วิ่งเลยสะบัดอย่างเดียว มันจะหลุดเลยเนี่ย โอ้โหตามมาดูดเลยตัวนี้ ไม่กล้างัดครับตัวนี้เหมือนจะหลุดยังไงก็ไม่รู้นะ ติดนิดเดียวมันตามมาดูดเลย เรียบร้อย ชะโด ลำปะทาวน่าจะวันไซส์3นะ ไม่อ้วนเลยนะตัวนี้ นะข้างกระชังนะครับกับผลงาน X-Bait เต็มคำ กับสาย P3 โอเค โล3เอ้ย จะอยู่ เลย ทำด้วย โคตรจัด ดูจัดตัวนี้ ไซส์ โอ้โห ทุบเลย <laughs> ครับ ก็ เจ้าของกระชังให้เก็บนะก็ต้องเก็บนะตอนนี้เรามาอยู่ลำปะทาวนะแล้วก็ จะให้พี่เล็กนะครับพี่เล็กทำปลาส้มอร่อยมากนะ ตัวนี้เป็นปลาส้มนะครับ ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อย ใส่ห้าแน่นอนตัวนี้ แม่มีซ้ำด้วย สุดยอดเลยตัวนี้ความดุ นะปลากัดสายเช้าๆแม่งไม่เอาเลยนะตามอย่างเดียวเนี่ยสายๆนี่กัดเลย โอเคอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยจะเอาไม่เอาเนี่ย ตัดสินใจปลาแม่งไม่ตัดสินใจเอาตั้งแต่แรกครับ ย้ำมากัดแน่นอน สีใหญ่เลยครับ ครับ โอ้ยนอนหลังนี่ โอ้ย เดียว จะเอาอีกไหม ขายของไม่กินละ ของ ออกมาซะ โอ้ลงปั๊บโดดเลย ไม่ใหญ่มากครับ X-Bait สีม่วง แรงจริง แรงจริงแรงจัง โอ้โหวิ่งโคตรชัง อ๋ออ๋อ X-Bait ตัวนี้น่าไซส์ประมาณ3 โลนะตัวนี้ ก็ช่วงบ่ายนะลมก็ยังแรงอยู่ น่าจะประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ลมแรงก็เริ่มกัดแล้ว4 โมง อ่ะโอเคอีกหนึ่งแต้มครับ X-Bait สีม่วง V2 ครับคอน เขาเลี้ยงไม่เอาไม่ได้ทีเดียว เราไม่ได้ไปหวังผลมากมายมันก็ ก็โยนเด็กก็โยน หลายก็โยนนั่นแหละ ก็ได้ที่ โล200นะครับตกทางเนี่ย เลี้ยงมาได้กระชังเล็กน้อย เอาโบ๊ทก็เข้าใจเหตุผลเขายังพอบ่เลี้ยง โอ้ย เยอะยังใหญ่อยู่ ลูกออกจากปากได้แล้ว มันมีสองตัวยัง จะได้ยัง หลุดออกจากปากเฉยเลย ซ้ำด้วย โอ้ยยังใหญ่ ยาว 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 เกาเชือกแล้ว เห็นเชือกไม่ได้เห็นเชือกไม่ได้ ออกมา หลุดแล้ว เห็นเชือกไม่ได้กระชัง นี่ก่อน มีซ้ำอ่ะ เหนื่อยวะ ยาวเฟ้ยหรือวะ โอ้ มาฟังนี้มาฟังนี้ลูก เข้าใต้กระชังอย่างเดียวเลย ไม่ยอมมาใช่ไหม สวิง สวิงนี่เลย ปลากระชัง เข้าแล้ว เข้าได้แต่หัว นะดู ตัวนี้แม่งยิ่งกว่ากระทำแช่อีกนะตัวนี้ โอ้โห ไอเราก็กลัวแม่งหลุดตอนแรกกัดทิ้งนะ ตัดทิ้งแม่งกลับไปซ้ำที่เดิมนะลากกอหญ้าออกมาแม่งกัดกอหญ้าอีก โอ้โหดู ตัวนี้แม่งเลยกระชังนะเลยสวิงเนี่ย โอ้โหเต็มทรงด้วยครับ โอ้โห
ลูกหมูชัดๆ
ยอดหอมใหญ่ ลำปะเท้า กัดทีแรกนี่โอ้โหแบบหลุดนะเสียดายมันออกจากปากนะตัวนี้ แล้วปลาซ้ำด้วยนะครับตัวนี้ครับปลาซ้ำเลยครับ เราได้สองตัวมันซ้ำทั้งคู่นะ ดู มือสั่น อย่าง ปีนี้ครับเจอของใหญ่ โหมันเข้านี่พอดีเลยเนี่ย เข้าจุดที่เหนียว ดู ไซส์10แน่นอน เดี๋ยว gripper ชั่งนะ ก็เอา โบก้าชั่งนะครับ บางคนดราม่านะ gripper แม่งไม่ตรงนะ ก็โบก้านะ ตัวนี้เป็นโบก้านะครับ ก็อย่าดราม่านะเพราะว่า โบก้าก็ได้รับมาตรฐานในการชั่งกิโลนะครับ ไซส์ ยังไม่มีก็18 ปอนด์แล้ววะ โอ้20 ปอนด์ มือสั่น เนี่ย20 ปอนด์ โคตรใหญ่